สื่อนอกตีข่าว ปอย ตรีชฎา สาวข้ามเพศที่สวยสุดในไทยแต่งงานหนุ่มนักธุรกิจ สื่อนอกตีข่าว ปอย สาวข้ามเพศที่สวยที่สุดของไทย แต่งหนุ่มนักธุรกิจ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิวาห์หวานของนักแสดงสาว ปอย ตรีชฎา เจ้าของมงกุฎ Miss Tiffany Universe 2547 และ Miss International Queen 2004 กับโอ๊คบรรลุหงหยก ท่ามกลางการแสดงความยินดีมากมาย นอกจากสื่อไทยจะรุมทำข่าวของคู่บอยโอ๊คแล้ว สื่อนอกก็ได้ทำข่าวงานวิวาห์ของคู่นี้เช่นกัน ยกตัวอย่างเว็บไซต์ 8 Days จากสิงคโปร์ก็พาดหัวข่าวใหญ่ว่า Thailand's most beautiful transgender actress and beauty wear 722K dollar Singapore Peranakan costume in Vanish Wedding นักแสดงหญิงข้ามเพศที่สวยที่สุดในประเทศไทย ปอยตรีชฎา โอ๊คบรรลุ ฉลองพิธีแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาว ควงคู่มาในชุดสีขาว สวยหล่อเหมาะสมกันดังกิ่งทองใบโยก เหล่าซุปตาตัวแม่ตบเท้าร่วมปาร์ตี้ เรียกว่าผ่านไปอย่างเรียบร้อยสวยงามสำหรับพิธีแต่งงานของปอยตรีชฎา และแฟนหนุ่มโอ๊คบรรลุหงหยก โดยบรรยากาศภายในงานดูมีเสน่ห์และเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง เพราะเป็นพิธีแต่งงานสไตล์ย้อนยุคที่เจ้าสาวมาในชุดบาบาแบบโบราณ ซึ่งก็มีคนมาร่วมแสดงความยินดีอย่างชื่นมื่น 2 มีนาคม 2566 มีพิธีวิวาห์ไปแล้ว ก็ต้องมีพิธีฉลองแต่งงาน ซึ่งในวันนี้เจ้าบ่าวมาในชุดสูทสีขาว ผูกหูกระต่ายสีดำ ส่วนเจ้าสาวมาในชุดราตรียาวสีขาว ควงคู่มาด้วยกัน แล้วดูสง่าเหมาะสมกันดังกิ่งทองใบหยกสุดๆ สำหรับแขกที่มางานในวันนี้ก็มีตั้งแต่ญาติผู้ใหญ่ ญาติสนิทมิตรสหาย ไปจนถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทั้งจากในและนอกวงการมากมาย อาทิเหล่าซุปตาตัวแม่ อย่างลูกเกดเมทินี เปยปานวาด อัมพัชราภา เมพิชนาธเป็นต้น ปอยตรีชฎา โอ๊คบรรลุ ที่บ่าวสาวได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เข้าพิธียกน้ำชาไปเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางความยินดีของพี่น้องมิตรสหาย ที่พร้อมใจเปิดรับปอยมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตาม งานแต่งงานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานฉลองครั้งใหญ่ของบ้านที่มีพิธีการและดีเทลเล็กๆมากมาย ซึ่งแต่ละอย่างก็มีความหมายไปในทางมงคล โดยที่ Facebook อีจี้จุ๋มได้ออกมาเผยถึงรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในงานแต่งของโอ๊คและปอย เช่นขนมห่อซึ่งมีลักษณะคล้ายขนมใส่ไส้ แต่ที่ภูเก็ตจะมีความพิเศษก็คือจะต้องมีสองไส้เพื่อให้คู่รักได้เป็นห่อหีบต่อกันเจริญต่อไป ส่วนในการไหว้เทวดานั้นจะใช้กระดาษเงินกระดาษทองมารองที่ขาตั้งโต๊ะ เพื่อให้ใกล้กับสวรรค์มากที่สุด และมีขนมอีหรือขนมอี ซึ่งเป็นบัวลอยแบบจีน อันถือเป็นขนมมงคลที่ใช้สำหรับงานแต่งงาน เป็นสิ่งที่บ่าวสาวกินเพื่อให้บ่าวสาวและสองครอบครัวกินให้เกิดความกลมเกลียวกัน และยังมีหุ่นที่ช่วยอวยพร เพื่อไหว้เทวดาขอพร ให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง